สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับคลิป Whatisinmybag นะคะ โดยกระเป๋าที่ใช้อยู่ช่วงนี้ก็จะเป็น Coach Cleo Shoulder Bag นะคะ ใบเล็กจิ๋วกระทัดรัดนี้ ถ้าใครอยากดูรีวิวกระเป๋าใบนี้แยกก็คือรอคลิปถัดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมารีวิวว่ากระเป๋าใบเล็กใบเนี่ยสามารถจุอะไรได้บ้าง จริงๆน้องก็จุได้เยอะนะสำหรับทุกอย่างที่จำเป็นนะ ยิ่งใบเล็กเราก็จะเลือกเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นมาใส่ไปเนาะ พอเปิดกระเป๋ามานะจะเป็นกระเป๋าแบบแบ็คติดนะคะ ก็จะมี2ช่องใหญ่ ไม่ใหญ่หรอก2เป็น2ช่องเล็กอยู่ด้านใน ใส่ของต่างๆได้เท่าที่จำเป็นเลย สำหรับอย่างแรกที่เราพกพานะคะ ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์เนาะ เป็นอันเล็กกระทัดรัด เพราะว่าถ้าเป็นกระปุกขวดนี่อาจจะเปลืองพื้นที่ไปหน่อย ก็เลยต้องใช้เป็นอันแบบบางๆเนาะ จะได้พกพาได้ง่าย ซึ่งมันต้องจำเป็นสำหรับเราในช่วงนี้เนาะ ก็คือแอลกอฮอล์เอย หน้ากากเอย ถัดมาก็จะเป็นแผ่นซับหน้ามันเนาะ อันนี้ก็คือคุ้มค่ามาก ใครหลายๆคนน่าจะเคยใช้เนาะของ Happy Sunday ใช้ดีมากเลยทุกคน แถมเยอะมาก ใช้นานมากกว่าจะหมด แถมเป็นลายน่ารักด้วยลายเจ้าหญิง นี่นะคะ ด้านในจะมีกระดาษซับหน้ามัน ราคาไม่แพงด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด100กว่าบาท โอเค ถัดมาก็จะเป็น หยิบไม่ออกด้วยเบียด ถัดมาก็จะเป็นกระจกอันเล็กๆเนาะ เอาไว้ใช้ส่องดูนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อย ถัดมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ จริงๆก็คือเหมือนเป็น card holder นะของ Cat Kitten นะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ได้มาในราคาตอนที่เขาเซลล์ 40% คือน่ารักมาก และมันก็บางมากเลย ก็คือเหมาะกับกระเป๋า Coach ของเรามาก นี่นะคะ ก็มีช่องใส่ซิป นี่ก็จะใส่พวกแปรงพวกเหรียญไว้ ลายน่ารักมากเลย ถัดมาก็จะเป็นช่องถัดไปแล้วเนาะ เพราะว่าช่องแรกก็คือหมดแล้ว ใส่ได้แค่นี้แหละ ถัดมาก็จะเป็นหูฟังเนาะ เราจะใช้เป็นสายซะส่วนใหญ่เนาะต่อมือถือ เพราะว่ามันสะดวกสบายใช้ง่ายดี ฟังไว้พกพา ฟังนู่นฟังนี่ ถัดไป ก็จะเป็นถุงผ้าเนาะที่ใส่ของกระจุกกระจิกอยู่ในนี้นะซึ่งถุงผ้านี้นะคะเป็นของLaboratory Store นะคะ ก็คือเป็นร้านขายแมสผ้าละกัน คือเราซื้อเป็นแมสผ้าที่เป็นแบบซาตินมาราคาไม่แพงนะทุกคนสามารถไปซื้อได้ เพราะว่าร้านนี้เขาทำแมสน่ารักมากเลยนะเป็นผ้าซาตินแบบนี้ ซึ่งเรามีหลายสีมาก อันนี้แนะนำคือทรงเขาก็โอเค ใส่สบายไม่อึดอัด อันนี้เราก็พกไว้เผื่อฉุกเฉินเฉยๆแหละเพราะปกติเราจะใช้แมสที่เป็นแบบ หน้ากากอนามัยอย่างนั้นมากกว่า แค่เผื่อไว้ และในถุงเราก็จะมาใส่อื่นๆอีกก็จะเป็นพวกแป้งเนาะแป้งของซึ่งเราจะใช้ของศรีจันทร์เป็นหลักเป็นแป้งฝุ่น มันรู้สึกแบบสบายหน้าดี ถัดมาก็น่าจะเป็นลิปของเมนทอลทัมเนาะอันนี้ตอนที่เขา ร่วมกับลายเฟนเป็นลายน้องหมีจำชื่อไม่ได้ว่าน้องไม่ใช่น้องบ่าวแต่น้องเป็นผู้หญิง ก็จะเป็นพวก tint lip balm ไว้ใช้ ก็จะมีสีนิดหน่อย ถัดมาก็จะเป็นลิปสีอีกแท่งหนึ่งซึ่งอันนี้เราชอบมากจำได้ว่าหมดก็จะซื้อใหม่นะคะเป็นลิปนะคะ Tint Color Balm ของมามอง เบอร์ 11 เนอะสีสวยมากทุกคน เป็นแบบ creamy อ่ะมันไม่ได้เชิงเป็น tint นะคะแต่เป็น creamy ดีมากเลยอันนี้แนะนำ อันสุดท้ายยังไม่สุดท้ายอันนี้จะเป็นน้ำหอม อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าอยากพกอันไหนบางทีก็จะพกเป็นน้ำหอมอันนี้หรืออาจจะเป็นแบบสเปรย์อันอื่นพกสลับสลับกันไปนะคะก็พกบ้างไม่พกบ้างอันนี้แล้วแต่ อันสุดท้ายนะอันนี้ขาดไม่ได้ช่วงนี้ก็คือพิมเสนนั่นเอง ยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคนเอาจริงๆขอแค่มีติดกระเป๋าหน่อยเพราะว่าตอนนี้แบบ นะ หลายๆอย่างบางทีดมแล้วมันก็ชื่นใจ อันนี้มันอันเล็กกระทัดรัดดีเนาะซื้อในเซเว่นมันก็เลยพกพาง่ายกับกระเป๋าใบจิ๋วของเรา อ่ะ ยังไม่หมดนะทุกคนยังมีอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือมือถือนั่นเองขาดไม่ได้นะคะ สำหรับมือถือของเราก็คือ iPhone 13 Pro นะก็คือใส่ในน้องกับในกระเป๋าของ Coach ได้ เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในกระเป๋า Coach ใบจิ๋วของเรา ที่เราพกพาอยู่ในช่วงนี้เนาะก็เป็นทุกอย่างที่จำเป็น ทั้งนั้นเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปรีวิวกระเป๋า Coach ต่อฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย